ค่ะ หมอปลายค่ะ วันนี้ตั้งใจเลยเป็นพิเศษ ยังไงคะ
ค่ะ
ตื่นแต่เช้า
ก็เรียกว่าไม่ได้นอนดีกว่า ค่ะ <laughs> ก็คือเมื่อคืนเนี่ยปายทำพิธีเพื่อไหว้บอกองค์เทพทุกพระองค์ที่ท่านคุ้มครองหนูอะค่ะ
เออ
ที่บ้านทำเป็นพิธีค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แล้วก็เตรียมตัวเพื่อมาที่นี่ วันนี้ก็มาถึงแต่หกโมงเช้า
อืม
ค่ะ
ค่ะ พิธีการยังไงคะ คร่าว ๆ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีการขอขมานะคะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่บุญธรรม แล้วก็ญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะให้แฟนคลับทุกคน แล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนเนี่ยได้คลิปผมไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเข้าไปในโบสถ์ค่ะ เพื่อทำพิธีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็คือว่าศีรษะโล้นเลย
ค่ะ วันนี้คือโล้นเลยค่ะ
ค่ะ เขาเรียกว่าไงคะ
ใช่
เรียกว่า
เขาเรียกว่าบวชชีพรหมโพธิค่ะ ใช่
อืม
ย้อนกลับ
ค่ะ
มีความหมายยังไงเลย
ไปทำไมเราถึงตัดสินใจบวชอะครับผม
ก็คือท่านยมอยากให้บวชค่ะ บวชเอ่อแบบใส่ผ้าเหลือง แต่ว่ากระบวนการอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันต้องผ่านทั้งเอ่อถือศีลแปดแล้วก็ถือศีลสิบแล้วถึงจะไปสามร้อยสิบเอ็ดข้อค่ะ
ค่ะ นั่นหมายความว่าอืม
เห็นบอกว่าการบวชครั้งนี้คือมันมีส่งผลกระทบกับการที่เราดูดวงให้คนอื่นมาก่อนหน้านี้เหมือนใช้พลังไปเยอะเลย
อืม ใช่ค่ะ อย่างที่เห็นหน้าไปเริ่มเริ่มผื่นขึ้น
เออเออ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเอฟเฟกต์จากร่างกายด้วย แล้วก็ทุกอย่างอะค่ะ ทั้งโรคทุกอย่างมันก็เริ่มกำเริบใช่
อืม ที่ ที่เป็นโรคประจำตัวก็ ก็สาเหตุส่วนหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะใช่
อืม ค่ะแล้วหลังจากนี้คือไปศรีลังกายังไงบ้างคะ
ค่ะ
วันไหนยังไงบ้าง?
ก็จะเดินทางไปวันที่หกค่ะ แล้วก็บวชจริงคือวันที่ สิบสี่ มิถุนาเป็นสามเณรีก่อนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นรอดูว่าเอ่อพระผู้ใหญ่ที่นู่นเนี่ยจะอนุญาตให้บวชหรือเปล่า <chuckles> ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องมีเอ่อภิกษุยี่สิบ แล้วก็ภิกษุณียี่สิบ เพื่อเซ็นอนุมัติว่าหนูบวชได้ไหม
มันมัน
ค่ะ
มันอยู่ที่หลักเกณฑ์ตรงไหนคะ ถึงจะบวชได้
คือว่าต้องสอบปาฏิโมกข์ผ่านภาษาได้ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าข้อธรรมของที่นู่นนะคะ ตรงชัดเจนหรือเปล่า
อืม
ค่ะ ก็จะมีสอบข้อเขียนกับสอบเอ่อเหมือนสอบสัมภาษณ์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม
ก็กว่าจะได้
บวชนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะจริงๆกระบวนการเนี่ยคือจากสามเณรีเนี่ยต้องสองปีถึงจะได้เป็นภิกษุณี แต่ที่นี่คือหนูขอลัด และท่านก็บอกว่าขึ้นอยู่กับความสามารถของยูแล้วกัน <chuckles> ค่ะ
แล้วเรามีความพร้อมตรงนี้ยังไงบ้างครับผม
ก็ตอนนี้เตรียมหนังสือไว้เยอะมากค่ะ ก็ต้องมานั่งฟื้นฟูต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษเรียนภาษาศรีลังกา แล้วก็เหมือนเป็นเหมือนบาลีสันสกฤตอย่างเงี้ยค่ะ เยอะเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
เท่าที่เราสื่อสารกับท่านยมว่าไงบ้างคะ กับ กับครั้งนี้ที่เราตั้งใจมาก แต่มันก็ต้องผ่านด่านเยอะมาก
อืม ใช่ค่ะต้องทำให้ได้ค่ะอืมก็คืออย่างเงี้ยเราก็แบบเกรงใจท่านไม่อยากไม่อยากถามอะไรท่านเยอะเนาะก็เหมือนประมาณว่าเราเราสัญญาแล้วว่าจะทำหนูก็ทำให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะ
อืมพอเริ่มใกล้วันที่จะต้องเป็นภิกษุเรามีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นมากแค่ไหนหรือว่า
ค่ะ คือเอาตรงๆว่าวันเนี้ยก็รู้สึกใจหายเหมือนกันน่ะค่ะเพราะว่าแบบแอบสระผมแล้วก็เออเดี๋ยวจะไม่มีผมแล้วแต่ถามว่าแบบยึดติดอะไรขนาดนั้นไหมหนูก็ไม่ได้ยึดติดเดี๋ยววันหนึ่งผมก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรจ้ะ
ไม่ขออนุญาตถามว่าถ้ากลับมาแล้วสึกกลับมาแล้วเราจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างหรือว่ายังไง
ค่ะ อันนี้หนูยังตอบไม่ได้เลยค่ะก็กะอะไรไม่ได้เหมือนกันไม่ไม่ทราบเลยว่าตัวเองจะแบบเปลี่ยนขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ระยะเวลาครับในการบวชที่บอกว่า
ประมาณหนึ่งปีอะค่ะ
หนึ่ง
โอ้โห
ใช่
หนึ่งหนึ่งปีนี้ก็คือจะ
ค่ะ
ก็คือไปอยู่ที่ศรีลังกาเลย
งดการรับงาน
ศรีลังกาแล้ว ก็อาจจะมาให้ เอ่อ โยมได้ถวายเพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงประมาณใกล้ๆปีใหม่
อ
จ้ะ
อืม
ืม
อืม
ก็เออมีมีโอกาสได้เขาเรียกอะไรถ้าเกิดอยู่เป็นเป็นเป็นพระแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะจะสามารถคนจะสอบถามหรือจะอะไรอย่างนี้ยังได้อยู่ไหมครับหรือต้องปิดวาจา
อืม
คือยังสามารถดูดวงได้หรือเปล่าครับผม
ไปเลย
คือถ้าเป็นภิกษุณีแล้วเนี่ย จริงๆกฎเรื่องของการเป็นพระแล้วทำนายถือว่าเป็นเดรัจฉานวิชา
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะหยุดการทำนายนะคะ แต่เรื่องของการช่วยเหลือคนในเรื่องของการตั้งชื่อหรือทำอะไรให้ความเป็นสิริมงคลยังพอช่วยเหลือคนได้อยู่ค่ะ
แสดงว่าหนึ่งปีต่อจากนี้ไปหลังจากบวชเราจะไม่
ไม่ทำนายทายทักแล้ว
ลาวงการ
ขอหยุดพักใช่ค่ะ
ขนาดนั้นไหมคะ
แล้วกลับมาค่อยจัดเต็มอีกรอบดีกว่า
อ๋อ
<laughs> เหมือนไปเติมพลัง
<laughs> ใช่ ไปชาร์จพลัง แต่หนูคิดว่าช่วงที่หนูไม่อยู่อะน่าจะเปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ
อืมอะอะอะไร
อืม
อะอะไร
บ้างครับอะไร
เออ
บ้างเออ
บ้าง อ่ะวันนี้อ่ะครึ่งปีหลังแล้วเนี่ยนี่ครึ่งปีหลังแล้วเนี่ย
<laughs> เออเนาะ
เตรียมตัวอ่ะ
อ่ะ เตรียมตัวเลย หนูแค่บอกว่าช่วงที่หนูไม่อยู่นะ ให้หนึ่งเรื่องของการเมืองเปลี่ยนแปลงแน่นอน
อืม
นะคะเรื่องที่สอง
อืม
เรื่องของวงการบันเทิงก็มีอะไรใหม่ๆใหญ่ๆเข้ามานะคะ
อืม
จะเห็นพวกดาราต่างประเทศอะไรเงี้ยเข้ามาตีตลาดในบ้านเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ คดีความอะไรต่ออะไรพวกพี่อะก็จะทำงานกันเหนื่อยหน่อย <laughs>
แล้วเรื่องแบบช็อกศิลปินแบบเสียชีวิตกะทันหันอะไรเงี้ยค่ะมีไหมคะ
อืม มีแต่ถามว่าช็อกไหม ปายคิดว่าหลายๆคนคงเห็นสถานการณ์แล้วก็ไม่ได้รู้สึกช็อกมาก
อืม
เหมือนประเมินได้อยู่แล้วค่ะว่าพอเป็นชื่อคนนี้ปุ๊บก็ทุกอย่างก็ เออ ก็ตามนั้นจ้ะ
อืมจะไม่ดุดันเหมือนต้นปีแรก
ไม่ขนาดนั้นใช่
อืม
อ่ะอย่างเรื่องการเมืองที่บอกว่า
ค่ะ
อ่าใช่
เปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อืม
อ่ะถามตรงๆ
ค่ะ
หัวหน้ารัฐบาลจะเปลี่ยนเหรอคะ
<laughs> คือดูแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆ แต่อยากจะ
อืม
หนูแค่ฝากไว้ดีกว่าว่าพลังของประชาชนอะสำคัญที่สุด
อืม
ประเทศมันคือประเทศของเรา
อืม อืม
ใช่
เอาเอา
เนาะ
เอาผู้ว่าก่อนแล้วกันนะคะร้อนสุดเลย
อืม
เออ
ตอนเนี้ยค่ะเออ
<laughs> เออ ก็อย่างที่หนูบอกอะค่ะว่าระวังไว้หน่อย ขอเวลาสองอาทิตย์ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวแล้ว ก็แอบงงๆเหมือนกันเนาะ
อืม
ก็ขอให้ท่านอยู่ได้แล้วกัน ถ้ามีใครบอกได้ อยากให้ท่านไปไหว้พระสยามเทวาธิราชกับพระแก้วมรกต
อืม
ทุกอย่างจะเบาลง
อืม
อ่ะอันนี้เป็นคำแนะนำจากหมอปลายพรายกระซิบ
อ่ะ จ้ะ <laughs> ค่ะ
อืม
ค่ะคิด
อืม
อืม
แล้วคิดว่าท่านเชื่อไหม
ไม่เชื่อ <laughs>
อ๋อ เหรอเหรอ
เออ อาจจะไม่ถึงอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอยากให้ท่านอยู่ต่อเนอะ เราอยากเปลี่ยนแปลง
อืม
จ้ะ
อ่าอ่ะแล้วอย่าง
อืม
ใช่
วงการบันเทิงล่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเห็นต้นปีก็บอกว่าหนักหน่วงไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็เรา เราทำให้ทุกอย่างอะมันก้าวขึ้นได้ แต่ว่าจะมีต่างชาติอะเข้ามาเป็นนายทุนหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ยค่ะ คุมกันให้ดี เดี๋ยวเหมือนอะไรอะ การทอนอำนาจ หรือว่าการที่แสดงวัฒนธรรมของเราอะ วิถีชีวิตของประเทศไทยอะ มันจะเปลี่ยน มันจะเสียศูนย์ไปหมด
อื
อืม
อ่ะแล้วมันดีไม่ดีคะยังไง
ม
ถามว่าดีไหม ยังไงเวลาคุยกันก็ขอให้มีวัฒนธรรมไทยอยู่ในนั้นแล้วกันค่ะ
อืม
อืม
หนูว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องมีความเป็นรากเหง้าคนไทยไว้
ใช่ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ในส่วนของโรคภัยล่ะคะหมอปลาย
อืม
จะมีอะไร
โรคอ่า
โรคเออ
แปลกๆเข้ามาไหมเออเพราะเพราะตอนนี้
ฝีดาษวานรมาแล้วอะไร
เออ
ฝีดาษมารอ
เงี้ยเพิ่งมา
<laughs> มา
แล้ว
เลย
แล้วใช่ไหมคะ ก็หลังจากนี้น่าจะมีอีกโรคหนึ่งอะค่ะ ช่วงประมาณตุลาพฤศจิกา
โรค
อ่า
เป็น
เกี่ยวกับ
น่าน่า
โรคอุบัติ
อะไรคะ
กลัวไหม
ใหม่ไหมอุบัติใหม่หรือว่าเป็นโรคเก่าที่มันกำเริบกำเริบ
โรค
หรือพัฒนามาใหม่
ขึ้นมาใหม่
โรคติดต่อ เหมือนกัน แต่ว่าถามว่า เออ พัฒนามาใหม่ใช่ค่ะ
อืม
ใช่พัฒนามาใหม่
อ่ะ
เป็นไวรัส
อืม
ความสกปรกอาหารจ้ะ
อ่ะ
จะรุนแรงเออ
ก็ก็มาจากโควิดเหรอคะหรือว่าแตกมา
มันน่าจะผสมกัน แล้วก็แตกออกมาเป็นอีกชื่อหนึ่งมากกว่า
จะมีความรุนแรงไหมคะ
ค่ะ ถามว่ารุนแรงไหม น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับท้องเสียระบบทางเดินอาหาร คนน่าจะเป็นกันเยอะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าโควิดก็ตีตกไปแล้วตอนนี้
อืม
ก็เบา เบาลงแต่ว่าจริง
อืม
ๆ คนเป็นอาจจะไม่เบาหรอก <chuckles> ค่ะอืม
อ๋อค่ะอ่ะเศรษฐกิจปากท้องล่ะคะมันสงครามมันจะยังไงคลี่คลาย
อืม
เอ่อ ปีนี้เรื่องของดวงอะค่ะ สงครามมาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะหนักจริง ๆ ก็คือช่วงปี หกเจ็ด ค่ะ
ค่ะสงครามจะยาวไปนั่นเลย
อืม
ยาวค่ะ
แสดงว่าน้ำมันก็จะไม่ลงแน่นอน โอ๊ยประเด็นส่วนตัวเหรอ
เออช็อกเลย
อันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
ไม่ทุกคนก็อยากรู้นะหมอปลาย
เออ ใช่ เรื่องน้ำมันหนูดูแล้วว่ายังไม่ลงค่ะ เพราะว่าท่าน
อืม
ท่านจะใช้คำว่าข้าวยากหมากแพงภาษีอาน ก็คือรุ่นเนี้ยแหละ เจนเรารุ่นนี้เลยอะ โดนแน่นอน
อืม
ใช่
อ๋อทำยังไงคะวิธีแก้ไข
เออมีการเตือนเขาจะบอก
ให้ประเทศไทยได้อยู่รอดชาวไทยที่ถือไมค์ก็ได้ค่ะ
อยากให้คนไทยรู้สึกว่า
อย่าสร้างหนี้ค่ะ <laughs> อย่าสร้างหนี้มวลรวมเพิ่ม
ทำไงคะ อ๋อยัง
เพราะมันจะทำให้คนทั้งประเทศอยู่กันไม่ได้
อืม
ใช่เพราะเดี๋ยวจะมาก้อนใหญ่
อืมหมายถึงว่ารัฐบาลหยุดกู้ได้แล้วอะไรอย่างนี้
อ่ะเออ
ค่ะ
ตรงอยู่นะ
ถือว่านี่เป็นคำคำทำนายส่งท้ายจริงๆเพราะว่า
ส่งท้ายค่ะ
บวชแล้วก็คือจะไม่ทำอะไรแล้ว
ขอหยุดดีกว่าใช่ค่ะ
อืม
ก็หลังจากนี้ขอเผยแพร่พระพุทธศาสนา
อืม
แล้วก็องค์เทพทุกพระองค์ที่ทำให้มีปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตคนหลาย ๆ คน หนูก็จะขอทำหน้าที่ตรงนี้ดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะก่อนส่งท้ายแล้วกันแบบไหว้ที่ไหนแบบ
ค่ะ อืม
เสริมเสริม
อะไรเงี้ยเออเสริมเออ
จริง ๆ ทุกที่ดีหมด เพียงแต่ว่าแต่ละคนน่ะต้องดูว่าถูกต้องกับอะไร หนูขอสร้างจุดยืนเลยว่า ไหว้เทพ ไหว้พระ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าไหว้ผีก็พอ
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าตรงไหนผี
อา อะ ดูเลยว่าประวัติตรงนั้นมาจากอะไร ตายยังไง แต่ถ้าเทพเรารู้เลยว่าท่านไม่ได้ตาย เป็นเทพสร้างรูปปั้นขึ้นมา จุดธูปให้ถูกต้องก็คือเทพฮินดู
อืม
สิบหก ดอก เทพจีน สิบแปด ดอก ใช่ไหมคะ ไหว้พระก็ธูป สาม ดอก แต่ถ้าผีเนี่ยทุกอย่างคือ
อืม
หนึ่ง ดอก
อืม
ห้ามไหว้ ถ้าไหว้ผีทุกอย่างเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจ แล้วก็ภาพของประเทศเนี่ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกลายเป็นสีดำทั้งหมด
อืม
อ่า
อ่า แล้วก็ประชาชนจะรู้สึกว่า ทุกข์ร้อน ไม่มีความสุข เหมือนเขาเรียกว่าเสนียดหรือกาลกิณีมันเข้ามาอยู่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องช่วยกันล้างตรงนี้ก่อนเนาะ
อืม อ
ค่ะส่วนท้าวเว
ค่ะ
ืม
สที่ วัดสุวรรณภูมิตรงนี้ก็ไหว้ได้นะ
ค่ะ ไหว้ได้ค่ะ ใช่ ท้าวเวส เอ่อ ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเทพเหมือนกัน ค่ะ
ครับผม
อืม
อ่ะปิดท้ายครับผมครับเอ่อในระหว่างไม่อยู่ก็จะมีที่พึ่งพิงเนาะวอลเปเปอร์ของเราครับ
อา ค่ะก็
ขายของนะคะ
ฝาก <chuckles> มู
มั
<laughs>
วอค่ะ
ว
มูวอ <chuckles> ค่ะ
เออวอ
ก็ไปทำเป็นท่านยมนะคะ ท่านยมก็สามารถช่วยได้หลาย ๆ คนที่โหลดไปแล้ว ปายคิดว่าน่าจะรู้ถึงผลลัพธ์นะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิต ปายขอแค่ว่าถ้าจะโหลดศรัทธานิดหนึ่งนะคะ ให้ใจกับท่านยมหน่อย แล้วก็เวลาเห็นน่ะ อย่าโลภมาก ขอคิดดีทำดี แล้วก็ทุกอย่าง เอ่อ มีสติตลอดเวลานะคะ แล้วก็โหลดมูวอนะคะ มีหลายแบบลองไปเลือกดูนะคะ ไปที่ at sign นะคะ M U W A L L ค่ะ at sign มูวอค่ะ
อืม
อืมสุดท้ายคือปีหน้าก็หนักเหมือนเดิม
<laughs> อ่ะเราช่วยกันแก้ดีกว่าเนาะ
เออ
ก็คือยังสามารถแก้ได้
ช่วยกันแก้ดีกว่า แก้ได้ค่ะ
ไม่หนักเท่าปีที่ผ่านมาถ้าที่จะเจอโรคระบาด
ใช่ค่ะ อืม
ก็คืออยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่
อยู่ที่คนอยู่ที่การตัดสินใจ
สุดท้ายจริงๆค่ะไม่ต้องออกอากาศก็ได้ค่ะพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกค่ะ
จ้ะ โอ้
วันที่หนึ่ง
อันนี้คงไม่สามารถ <laughs> เดี๋ยวโดนลุม
ดูเอา
<laughs> เดี๋ยวโดนลุมจ้ะแต่คิดว่าเลขเกี่ยวกับหนูว่าน่าจะได้อยู่แล้วแหละ
วันที่สามเอ็ด อุ้ย
ใช่เออ
เลขอะไร
เมื่อวานทำพิธีที่บ้านใครอยากรู้ดูบ้านเลขที่บ้าน
สามศูนย์
อ่
เออ
อ่า
าฟังไม่ไหว
หรือวันที่วันที่หรือเปล่า เอออันนี้พูดเล่นนะ
เออ เอออ่ะเดี๋ยวเราดู
จ้ะ
อ่ะสามศูนย์แล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่นี้ก็จัดแล้วนะ พี่จัด